สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จัดให้นะครับตามคำเรียกร้องของพี่ๆนะครับที่ทักทายเข้ามานะครับ สอบถามว่าตีน้อยจัดชุดเบาๆนะครับ ยู แอล ให้หน่อยนะครับ ในงบไม่เกิน ห้าพัน บาท วันนี้ก็เลยเอามาแนะนำให้กับพี่ๆที่ทักทายกันเข้ามานะบอกผมก็เลยบอกพี่ๆที่ทักเข้ามาบอกเดี๋ยวผมทำวิดีโอแนะนำจัดชุดเบื้องต้นแนะนำคันกับรอกตีเหยื่อปลอม ยู แอล ในงบไม่เกิน ห้าพัน เนี่ยเดี๋ยวผมทำวิดีโอให้พี่ๆได้ชมกันเลยละกัน เป็นคันประมาณไหนนะครับ วันนี้ก็ที่จับนะครับก็จะเป็นตัวรอกเนี่ย Daiwa Finesse เบอร์พันแล้วก็เบอร์ สองพัน เป็นรอก spool ตื้นนะครับ ตรงรุ่นกับงาน ยู แอล Finesse จุสายได้ดีตีเหยื่อได้ไกลเบรกแน่น รอก Daiwa Finesse เป็นระบบแขนเกลียว ลูกปืน สี่บวกหนึ่ง ball bearing นะครับ เป็นแขนเกลียว body นะครับ ออกจะเป็นแมงทับนะครับนะครับ สีจะวิบวับเลยนะครับ นะครับ มีประกายเม็ดทรายเลยนะครับเนี่ย สวยๆเลยครับ ตัวนี้เป็นที่นิยมของพี่ๆสายงาน ยู แอล อยู่แล้วนะครับ หรือว่างานกระพงก็ใช้กันเยอะนะครับ Daiwa Finesse ตัวนี้ ลูกปืน สี่บวกหนึ่ง นะครับ เบรกที่ให้มาเนี่ยอาจจะไม่มาก สองกิโล เป็น spool ตื้นนะครับ ตัวนี้ รอบ ห้าจุดสอง อัตราการเก็บสายที่ หกสิบแปด เซน หมุนหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบ โรเตอร์ทำงานที่ ห้าจุดสอง นะครับ หมุนไป ห้า ห้ารอบกว่า อัตราการเก็บสายก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ เซนติเมตร หมุนเนี่ยนะครับ สามารถเก็บสายเข้ามาในตัว spool เนี่ย หกสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ เบรก สอง กิโล น้ำหนักรอกไม่มากนะครับ สองร้อยสิบห้า กรัม ก็เป็นน้ำหนักขนาดทั่วๆไป ถือตีนะครับ ได้ทั้งวันเลยนะครับ สำหรับเจ้ารอก Daiwa Finesse ก็มีให้พี่ๆได้เลือกทั้งเบอร์พันแล้วก็เบอร์ สองพัน เป็นระบบแขนเกลียวแน่นหนาแข็งแรง แล้วก็ช่วงแขนนะครับ เป็นงานชิ้นเดียว ไม่ต้องกลัวเรื่องอาการให้ตัวหรือคลอน บางทีพี่ๆที่ เอ๊ะมันรู้สึกไม่สบายใจนะครับสำหรับตัว รอกที่หมุนไปแล้วรู้สึกมันคอนคอนมันให้ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นรอกที่พัฒนามาใหม่ ปรับจูนแก้ไขนะครับ ให้กับพี่ๆนักตกปลา ให้รู้สึก smooth สบายใจนะครับ ใช้งานไหลลื่นนะครับ กับรอก Daiwa Finesse ระบบลูกปืน สี่บวกหนึ่ง นะครับ เสียงเบรกนะครับ อาจจะไม่ได้ดังมากนะครับ นี่นะครับ เสียงเบรกอาจจะไม่ได้ดังมาก นะครับ ชุด arm นะครับ ใหญ่ๆเลย แข็งแรง roller ทองเหลืองนะครับ roller ทองเหลืองตัวนี้ เอามาแนะนำจัดชุด แนะนำให้กับพี่ๆที่ทักข้อความกันเข้ามานะครับ อยากให้ตีน้อยแนะนำว่างบนะครับ เท่านั้นเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นงบไม่เกิน ห้าพัน จัดแนะนำไปสักสองชุด แล้วก็เกินมาอีกสักหนึ่งชุดนะครับ ก็ให้พี่ๆได้ ตัดสินใจนะครับในการสั่งซื้อเข้ามาแล้วยังมีสินค้าตัวอื่นๆนะครับที่สามารถจัดงบให้กับพี่ๆนะครับในงานตกปลาไม่ว่าจะเป็นตกปลาหน้าดินหรือตีเหยื่อปลอมหรืองานสปิวนะครับยังมีให้พี่ๆได้เลือกนะครับอีกมากมายพี่ๆทักทายนะครับทักข้อความเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวมีน้องๆคอยตอบให้นะครับอันนี้ก็เป็นชุดแนะนำให้กับพี่ๆก่อนนะครับฝากพี่ๆนะครับที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลานะครับก็เข้าไปเลือกชมนะครับสินค้าเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์นะครับเข้าไปใน Google นะครับพิมพ์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลานะครับแล้วก็เลือกชมสินค้าได้เลยนะครับในตัวเว็บไซต์นะครับแล้วก็จะมีทั้งข้อมูลการติดต่อนะครับเลขบัญชีนะครับธนาคารให้พี่ๆได้ โอนเงินนะครับชำระเงินเข้ามานะครับแล้วก็แจ้งสลิปที่อยู่นะครับ แล้วทางร้านก็รีบดำเนินการจัดส่งให้อย่างรวดเร็วทันใช้แน่นอนนะครับก็ฝากเว็บไซต์นะครับตี๋น้อยตกปลาให้กับพี่ๆได้รับชมสินค้าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สั่งซื้อเข้ามานะครับเพราะทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับพี่ๆครับประมาณนี้นะครับพี่ๆครับชุดตีเหยื่อปลอม ยู แอล ฝากพี่ๆไว้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ